ราศีมิถุน ดวงชะตาเดือนมิถุนายน เข้าสู่ครึ่งปีหลัง เกิดจุดเปลี่ยนสำคัญ ราศีมิถุนปีนี้จะแตกต่างจากปีที่ผ่านมา ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนปีนี้ ถูกจัดให้ติดอันดับ1ใน 5 ของราศีที่ดีที่สุดทั้งหมด 12 ราศี ชาวราศีมิถุนจะเจอจุดเปลี่ยนของชีวิตในช่วงเดือนมีนาคม การเงิน การงาน ความรัก และคนรอบข้าง จะมีการเปลี่ยนแปลงจากที่เคยผ่านมา ชาวราศีมิถุนค่อนข้างที่จะแบกรับภาระในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบต่างๆ เช่น ความรับผิดชอบต่อครอบครัว ความรับผิดชอบต่อตัวเอง และความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน หรือแม้กระทั่งญาติพี่น้อง เปรียบเสมือนชาวราศีมิถุนคือเสาหลักของครอบครัว และเป็นเสาหลักในทุกๆเรื่อง ซึ่งที่ผ่านมาด้านการงานของชาวราศีมิถุน ต้องบอกเลยว่า หลายคนค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อย การงานอาจจะไม่หนักหนาสาหัสมาก หรือไม่ทำให้ลำบากมากเท่าไหร่นัก แต่ผู้คนรอบข้าง หรือเพื่อนร่วมงาน หรือสภาพแวดล้อม ค่อนข้างที่จะทำให้ชาวราศีมิถุน รู้สึกลำบากใจ และอยู่ในสถานการณ์ที่คับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยากอยู่บ่อยครั้ง ด้านการเงินของชาวราศีมิถุนที่ผ่านมานั้น หลายๆคนอาจจะไม่ถือว่าขัดสนสักเท่าไหร่นัก แต่ก็จะพบเจอรายจ่ายอยู่ตลอด เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ถึงจะเป็นค่าใช้จ่ายยิบย่อยที่ไม่ได้จ่ายมาก ไม่ได้จ่ายเป็นจำนวนเงินก้อนเยอะๆ แต่ก็เป็นการจ่ายออกบ่อยและบ่อยมาก และจะมีคนรู้จักคนใกล้ชิด มักจะเข้ามาขอความช่วยเหลืออยู่บ่อยครั้ง ซึ่งบางครั้งชาวราศีมิถุนก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเช่นกัน อาจมีคนรู้จักหรือคนใกล้ชิดที่มีการขุ่นเคืองใจ หรือมีการผิดใจกัน จากการที่มาขอหยิบยืมเงิน ที่มาเข้ามาขอความช่วยเหลือ ทั้งที่ได้ยืมหรือไม่ได้ยืมก็ตาม ด้านความรัก ชาวราศีมิถุนสำหรับด้านคนโสดที่ยังไม่มีคู่ ก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่เจอความรักที่ใช่ หลายๆคู่ปรับความเข้าใจกันไม่ได้ ทำให้ต้องแยกทาง ทำให้ต้องเลิกลากันไป สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว อาจจะแต่งงานอยู่กินกันมาหลายปี แต่ก็ยังไม่มีลูก ยังไม่มีบุตรธิดา ทั้งๆที่ทุกอย่างก็ถูกวางพร้อมไว้หมดแล้ว ซึ่งหากผ่านพ้นเดือนมิถุนายน และเข้าสู่เดือนกรกฎาคมแล้ว ชาวราศีมิถุนจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง และหลายๆอย่างก็จะเริ่มเข้ารูปเข้ารอย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น และจะยืนระยะได้นานมาก เพราะมีดาวหลายดวงส่งผลให้คุณต่อดวงชะตาของชาวราศีมิถุนเป็นอย่างมาก การงานของชาวราศีมิถุน การงานจะเริ่มมีการโยกย้าย หรือมีการสับเปลี่ยนงาน สับเปลี่ยนตำแหน่ง ซึ่งชาวราศีมิถุนจะได้ไปอยู่ในตำแหน่ง หรือสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นกว่าก่อน หรืออาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม บางท่านอาจจะเปลี่ยนงาน หรือย้ายงานไปทำงานในสถานที่ใหม่ๆ เจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆ เจอเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ แต่ทุกอย่างจะถูกปรับไปอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน ด้านการเงินของชาวราศีมิถุน การเงินของชาวราศีมิถุนจะมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษ ที่ไม่ใช่รายได้ประจำเพิ่มเข้ามา อาจจะเป็นการเงินที่เคยลงทุนอะไรไว้ในครั้งอดีต หรืออาจจะได้มาจากการเสี่ยงโชค ซึ่งชาวราศีมิถุนจะเริ่มมีไอเดีย จะเริ่มคิด และสามารถหารายได้เพิ่มเข้ามา นอกเหนือจากงานประจำ และจะเป็นช่องทางรายได้ที่เพิ่มเข้ามา จากเดิมที่มีแต่รายรับจากงานประจำเพียงอย่างเดียว และเงินที่เคยให้ใครหยิบยืม หรือชาวราศีมิถุนเคยช่วยเหลือใครเอาไว้ในครั้งก่อน มีโอกาสจะได้เงินคืนกลับมา แต่อาจจะต้องใช้เวลารออีกสักนิด แต่เกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีมิถุน มีโอกาสจะได้เงินกลับคืนมาค่อนข้างแน่นอน ด้านความรัก ความรักของชาวราศีมิถุนจะมีเกณฑ์ได้เจอคนรักจะได้พบกับเนื้อคู่ แต่คนรักหรือเนื้อคู่ของชาวราศีมิถุนนั้น ชาวราศีมิถุนจะต้องมีการเดินทางไกล หรือมีการย้ายที่ทำงานไปอยู่ต่างถิ่นต่างที่อยู่ ไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นชิน สำหรับคู่รักที่แต่งงานแล้วและรอการมีทายาทอยู่นั้น ซึ่งชาวราศีมิถุนปีนี้มีโอกาสที่จะมีทายาท ซึ่งเชื่อว่าปีนี้ชาวราศีมิถุนจะสมหวังอย่างแน่นอน เชื่อว่าเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในปีนี้ เป็นปีที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัว ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างความมั่นคงในชีวิตได้เลย และจะเป็นความมั่นคงที่ยั่งยืน และยืนระยะไปได้นานมาก ในเมื่อดวงชะตาของชาวราศีมิถุน เริ่มลงตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้น ชาวราศีมิถุนจึงควรที่จะรู้ว่าอะไรที่ทำแล้ว จะเป็นการเสริมดวงชะตา หรืออะไรที่ทำแล้ว จะเป็นการฉุดรั้งดวงชะตา หรือขัดลาภขัดโชคของชาวราศีมิถุน ชาวราศีมิถุนจึงควรที่จะหลีกเลี่ยง เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับชีวิต และดวงชะตาของชาวราศีมิถุน สำหรับทางเข้าประตูบ้านหรือทางเข้าบ้านของชาวราศีมิถุนนั้น ซึ่งตามฮวงจุ้ยแล้ว ชาวราศีมิถุนควรที่จะมีต้นไม้มงคลวางไว้ หรือควรที่จะปลูกไว้ให้ใกล้กับทางเข้าบ้านที่สุด เพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้กับชาวราศีมิถุน ซึ่งต้นไม้มงคลที่ถูกโฉลกกับชาวราศีมิถุนก็คือ ต้นเฟื่องฟ้า ต้นกวักมรกต และต้นโป๊ยเซียน ซึ่งต้นไม้ทั้ง3ชนิดนี้ ถือว่าให้คุณ และเสริมความรุ่งเรืองการงานการเงินให้กับชาวราศีมิถุนเป็นอย่างมาก ซึ่งมีความเชื่อกันว่า หากปลูกครบทั้ง3ต้นแล้ว จะเสริมด้านเมตตา เสริมด้านเสน่ห์เพิ่มเข้ามาให้กับชาวราศีมิถุนอีกด้วย และทางเข้าบ้านก็ไม่ควรที่จะมีอะไรมาวางขวางช่องประตู เพราะอาจจะเป็นการวางขวางโชคลาภที่จะเข้ามาในบ้านได้ หากมีรองเท้าก็ควรจะเก็บรองเท้าที่วางให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ควรวางระเกะระกะ ควรที่จะเก็บให้เรียบร้อย สำหรับสีที่ถูกโฉลกและเสริมในหลายๆด้านให้คุณกับชาวราศีมิถุนก็คือ สีส้ม สีเหลือง และสีน้ำเงิน ซึ่งสีทั้ง3สีของชาวราศีมิถุนจะให้คุณและเสริมในด้านที่แตกต่างกันไป สีส้ม สีเหลือง จะเสริมในด้านการงาน การเงิน และความมั่งคั่ง ให้กับชาวราศีมิถุน ส่วนในด้านสีเงินก็จะเสริมด้านณเมตตา การมีเสน่ห์ชวนหลงไหล การเข้าหาผู้ใหญ่ ซึ่งถือว่าต้นไม้ทั้ง3ชนิดนี้ เป็นต้นไม้ที่ถูกโฉลก เสริมคุณให้กับชาวราศีมิถุนเป็นอย่างมาก และในช่วงกลางเดือนมิถุนายนไปจนถึงช่วงปลายเดือนมิถุนายนนั้น ชาวราศีมิถุนจะมีโชคลาภ และจะได้โชคลาภจากผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า หรือเป็นผู้หญิงสูงวัย จะเป็นคนนำพา จะเป็นคนชี้ช่องทางให้ชาวราศีมิถุนพบเจอกับโชคลาภหรือมองเห็นโชคลาภหรือได้ลาภลอย ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับชาวราศีมิถุนเป็นอย่างมาก ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนมิถุนายน หากคลิปนี้ฟังแล้วถูกใจ หรือคลิปนี้ฟังแล้วมีสาระ ฝากกดติดตามในช่อง ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนได้ทันทีครับ ขอบคุณครับ